เรื่องนี้แหละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับโรสนะคะโรส Channel นะคะ ช่อง YouTube ของโรสนะคะโรสเอาวันนี้โรสมีธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจออนไลน์ที่ชื่อว่าอินดีมนะคะ แล้วโรสอาจจะมาเล่าให้ทุกคนที่กำลังเจอวิกฤตในช่วงนี้นะคะ ก็ฝากนะคะฝากทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ติดตามช่อง YouTube ของโรสด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็เพื่อติดตามคลิปดีๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะรถมามอบนะคะ มามอบโอกาสนะคะ มาส่งต่อธุรกิจดีๆนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ แล้ววันนี้มากับพี่ชายนะคะ พี่ชายท่านหนึ่งนะคะ ผู้ชายท่านหนึ่งก็คือพี่กัปตันนะคะ จะมาเล่าให้เราฟังนะคะ จากที่เขาได้ทำอินดีมนะคะ จากที่ได้เข้ามาทำอินดีมแล้วชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเจอกับพี่กัปตันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ พี่กัปตันคะ พอดีวันนี้ค่ะรถอยากจะถามพี่นะคะ ว่าพี่คิดยังไงถึงได้อ่าตัดสินใจมาสนใจธุรกิจอินดีมทั้งๆที่เป็นงานออนไลน์คะ
ครับก็อ่าก่อนอื่นอ่าผมก็ต้องอ่าอาจจะ อ่าต้องอ่าอ่าก่อนที่จะมาทำอินดีมนะครับตอนแรกผมก็ทำในเรื่องของงานประจำอยู่ก็เหมือนกับอ่าพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะตอนนี้อ่าถามว่าการอ่าทำงานประจำดีไหมครับดีแต่ว่างานประจำณตอนนั้นผมก็มีในเรื่องของของปัญหามากมายเนาะในเรื่องของหนี้สินบ้างในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบลูกโรงเรียนแล้วอีกอย่างผมต้องรับผิดชอบชีวิตถึงเจ็ดชีวิตรวมทั้งตัวผมด้วยนะแต่ด้วยความที่ว่าเราทำงานประจำถามว่าขยันไหมขยันเพราะว่าเลิกจากงานประจำผมต้องไปกรีดยางจาก สถานที่ทำงานประจำเนี้ยกับที่สวนที่ไปกรีดยางก็อยู่ละ ถ้าคิดเป็นกิโลก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราขยันอยากอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นมาตรงเนี้ย ก็เลยจัดเวลาต้องจัดเวลาเคยครับเคยที่เจออ่าคือเจอ ปัญหาก็คือในเรื่องของเมื่อกรีดยางเนี่ยเจอปัญหาภัยธรรมชาติก็อย่างเช่นฝนตกบ้างอ่าอ่าตอนแล้งเขาฤดูแล้งเขาไม่สามารถกรีดได้แต่ช่วงฝนตกพี่ๆเชื่อไหมว่า ด้วยความปัญหาที่เรามีอ่ะฝนตกตอนไหนถ้าเกิดต้นยางมันแห้งหรือว่าที่จะเปิดกรีดได้ ถึงตอนเที่ยงก็ต้องไปเปิด
อื
ถึงตอนเย็นก็ต้องไปเปิด
ม แสดงว่าเจอปัญหามาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นั่นแหละ
โอ
ใช่แล้วอีกอย่างเนาะ
้
จากอาชีพประจำที่เราทำโอเค ในเรื่องของการกรีดยางก็เหมือนกันบางครั้งจากที่เคยได้วันละแปดร้อยจากที่เคยได้วันละ วันละพันวันละสี่ร้อยแต่บังเอิญว่ามันเจอวิกฤตในเรื่องของราคายางน้ำ
อื
ราคา
ม
น้ำยางด้วยเพราะว่าเคยเจอในเรื่องของโลกิโลละยี่สิบกว่าบาทเคยเจอในเรื่องของสี่สิบกว่าบาทแล้วตอนเนี้ย อีกอย่างนะครับตอนนี้ราคาน้ำยางมันก็ไม่แน่นอนเนาะบางครั้งมันขึ้นทีละหนึ่งบาททีละสองบาทแต่บางครั้งมันลงทีเดียวก็คือห้าบาทสี่บาทสิบ้บาทเนี่ย
ใช่ โอ ลงเยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะแสดงว่าเจอปัญหาเจอทุกอย่างเลย
ใช่ นั่นแหละ ใช่เจอทุกอย่าง
อืม
แล้วเคยด้วยนะในเรื่องของอ่า ทำธุรกิจด้วยที่ว่าอยากหาอะไรทำเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยไปขายเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างแต่
แสดงว่าทำมาเยอะมากเลย
ใช่ทำเยอะเก็บของเขาเขาเอาทุกอย่างอ่ะ
<laughs> เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ทุกอย่างเพื่อที่จะมันเราคิดว่าเขาบอกว่าถ้ามีรายได้อาชีพเดียวมันอาจไม่พอก็เลยอยากหาหลายๆอาชีพเข้ามาแต่ผลสุดท้ายมันทำได้ครับระยะหนึ่งแค่นั้น
อ่า โอ้
เพราะว่าอะไร ที่แน่นอนก็คือร่างร่างกายเราก็จะทรุดโทรมมากขึ้นเพราะด้วยความที่ว่าต้องอ่าเวลาพักไม่เต็มที่เวลาพักไม่แน่นอน
อืม
ก็เลยมาเจออีกอย่างนึง เจอความคิดที่ว่าเออมีไหมอาชีพอีกอันหนึ่งอาชีพที่สามารถที่เราทำงานประจำด้วยแต่ว่าเราไม่ต้องถึงกับว่าต้องแบกสังขารตัวเองต้องขี่รถเป็นสี่สามสิบถึงสิบสี่สิบกิโลเนี่ย
โอ้
ก็เลยมาเจอในเรื่องของอ่าอยากหาแล้ว
อยากหาแล้วใช่ไหมคะ
อยากเปลี่ยนแล้ว
อยากเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเหนื่อยแล้วใช่ไหมร่างกายเราสุขภาพแย่ลงเราเลยหาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ <laughs> นั่นแหละ นั่น ใช่ก็เลยหาแล้วหาแบบไหนแต่โชคดีครับณตอนนั้นที่ผมอ่าก่อนที่มาทำอินดีมก็คือในเรื่องของงานออนไลน์มันมันโอเคอยู่เนาะคนนู้นก็หลายๆคนก็เข้าในเรื่องของงานออนไลน์เยอะมาก
อ๋อ
แต่ความคิดทำยังไงว่าออนไลน์เราก็ไม่เป็นอ่ะ
เพราะว่าพี่กัปตันยังไม่รู้จักอ่าออนไลน์ใช่ไหมคะแต่ว่ามีความคิดคือเห็นเด็กๆเห็นวัยรุ่นแบบว่าเขาพูดกันออนไลน์แล้วก็ Facebook ใช่ไหมคะเลยอยากทำแต่
ใช่ ใช่ ใช่ก็อยากทำอ่ะ เออ ใช่ ก็อยากทำอ่ะ
แล้วรู้จักอินดีมได้ยังไงคะมีคนแนะนำไหมหรือว่ามีคนอยู่ที่บ้านทำไหมคะหรือยังไง
ก็ตอนแรกไม่ไม่ไม่ได้รู้จักของอินดีมเนาะแต่ด้วยความที่อยากรู้ก็คือเราเป็นหนี้ด้วยอ่า
ไม่รู้จักอินดีมใช่ไหมคะ อ๋อ
แล้วก็เลยเป็นหนี้อ่าก่อนที่จะมาเจออินดีมเนี่ยก็คืออยากจะเข้าร่วมอ่าอินอ่าในเรื่องของคลินิกปลดหนี้ของของรัฐภาครัฐเนาะ
อ๋อ
อ่าแต่ด้วยความที่ว่าการเข้าอ่าอินดีมอ่าเข้าอ่า คลินิกปลดหนี้เนี่ยมันอาจจะเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเราไปอ่ากู้หนี้ใหม่แล้วมาดังหนี้เขา
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นก็เลยมองว่ามันมันมันเราอยากแก้หนี้อ่ะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราแก้
เหมือนกับว่าไปเอาแค่อีกทางหนึ่งมาใส่ทางหนึ่งหนี้สินไม่
เออ มัน ใช่มันเหมือนไปแก้ที่ปลายเหตุอ่ะ
อ๋อไปแก้ที่ปลายเหตุไม่ใช่แก้ที่ต้นเหตุใช่ไหมคะโอเค
นั่นแหละ ใช่ นั่นแหละก็เลยมาเจออ่าอาใหม่อา YouTube บ้างเพจ Facebook อะไรบ้างแล้วอยู่ๆมันก็มีในเรื่องของ อินดีมโปรเจกต์เข้ามาแต่อินดีมก็ไม่ได้สนใจนะแต่สนใจที่ว่าอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้คำว่าสองตัวหลัง
อื ม อ๋อสนใจที่ว่าแค่ชื่ออินดีมใช่ไหมคะพี่ยังไม่สนใจแต่พี่สนใจคำว่าปลดหนี้ใช่ไหมก็เลยสะดุดที่ว่าปลดหนี้
ใช่ อ่าใช่ ปลดหนี้นั่นแหละ
อ่าเพราะว่าเราอ่ะอยากอ่าปลดหนี้อยู่แล้วมีหนี้อยากแก้หนี้ที่ต้นเหตุก็เลยตัดสินใจเข้ามาศึกษาใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ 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 ศึกษาอยู่สองเดือนครับก็อ่าถามว่าพอเราศึกษาถามว่า มันมาเชื่อในธุรกิจในเรื่องของเครือข่ายแต่ว่าพอพอเครือข่ายอ่ะ
อืม
คือเชื่อมาเยอะ แล้วก็มันอาจจะรู้ได้เลยมันอาจจะไปสู่ยังไม่ไปสู่ความล้มเหลวอ่ะเพราะว่าเราเคยทำในเรื่องของเครือข่ายมาเยอะหลายๆบริษัท และอีกอย่างนึง มีแนวคิดเดิมๆว่าต้องซื้อสินค้าไปขายแน่นอน
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดไปซื้อสินค้าแล้วต้องเอาไปขายในขณะที่เราทำงานประจำอยู่ด้วยตรงนี้บอกได้เลยครับไม่สำเร็จแน่นอนเพราะว่าตอนนั้นคิดอยู่นะตอนนั้นแต่บังเอิญว่าวันนี้ที่กล้าตัดสินใจมากขึ้นก็คือหนึ่งเข้าไปศึกษา อ่ามันไม่มีเลยเพราะว่าตอนนี้เราก็รู้จักในเรื่องของผู้บริหารของอินดีมอยู่นะตอนนั้นก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลแต่ด้วยความที่ว่าเออทำไมคุณก้องมาทำในเรื่องของงานเครือข่ายนะ
อืมหลายคนนะตอนที่เข้ามาใช่ไหมคะตอนที่อ่านเข้ามาก็มีหลายคนแบบไม่เชื่อเหมือนกันว่าจะเป็นคุณก้องอะค่ะจะมาจับอ่างานเครือข่ายเนาะแต่ว่าสิ่งที่รถรู้มาคืองานเครือข่ายทุกคนทำเยอะนะเพราะว่าเครือข่ายน่ะอ่าเวลาทำจะได้เงินเยอะถูกไหมได้เงินมาเยอะได้เงินมามาก
เออ ใช่ นั่นแหละ ใช่ ใช่
แต่ บางคนก็ไม่ชอบใช่ไหมคะบางคนก็ไม่ชอบธุรกิจขายตรงไม่ชอบเครือข่ายแต่ว่า
ใช่
อย่างพี่กัปตันเข้ามาใช่ไหมหนูรู้นะว่าพี่กัปตันเข้ามาเนี่ยอ่าผ่านแต่ก่อนผ่านงานเครือข่ายมากี่งานคะ
ใช่ <laughs> ใช่ ประมาณเก้าบริษัท
เยอะไหม ประมาณเก้าบริษัทแต่แสดงว่าบริษัทอินดีมเป็นบริษัทที่สิบ
ใช่ ใช่ครับผม
โอ
นั่น้แหละ
เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่เขาบอกว่าวันนี้ทุกความสำเร็จครับผมเชื่อได้เลยว่ามันไม่มีความสำเร็จตัวไหนที่จะไม่เจออุปสรรค
อื
แต่ว่าวันนี้ผมล้มเหลวมาเข้าบริษัทแต่มาเจอมาสำเร็จที่อินเดียผมว่าทุกอย่างที่เราผ่านมานั่นมันคือเป็นบทเรียนที่เราจะไม่สามารถที่จะเดินทางไปเส้นนั้นได้แล้วเพราะว่ามันคือมัน
ม
พาเราไปจุดล้มเหลว นั่นแหละก็เลยมาเปลี่ยนใหม่อยากทำอินดีมขึ้นมาแต่วันนี้อินดีมมันสามารถให้ได้จากคนที่ไม่เคยเป็นในเรื่องของออนไลน์บริษัทอินดีมสามารถให้ได้ทุกอย่างนั่นนะ
อ๋อ แล้วพี่กัปตันเข้ามาอย่างเงี้ย ทำออนไลน์เป็นไหมแบบว่าเล่นโทรศัพท์เป็นไหมคะ
ไม่เป็นนะ ก็เล่นเป็นแค่อ่าโพสเฟซเจแล้วก็กดอ่าตัวเข้าตัวออก
เอาพี่ทำไม่เป็นแล้วพี่ทำอินดีมสำเร็จได้ยังไง
ใช่ครับก็คือตอนแรกก็คืออ่าอยากสำเร็จเนาะแต่ว่าทุกอย่างก็อยากจะคุยในเรื่องของงานประจำนิดหนึ่งวันนี้
อืม
ผมสมัครงานประจำถามว่าก็ทำมาเยอะเนาะในเรื่องของงานประจำแต่ว่าการที่ทำงานประจำก่อนที่เราสมัครเราไม่ได้รู้เลยว่างานที่เราไปทำเขาจะให้ทำอะไร
อ๋อ
ก็คือนั่นหมายถึงว่าเราพร้อมแล้วใจเราพร้อมที่อยากจะไปทำเพราะคือเป้าหมายก็คือสิ้นเดือนเราได้เงินเดือน แต่วันนี้อินดีมที่เราพร้อมที่อยากจะทำก็คือหนึ่งเราอยากปลดหนี้เพราะว่าเราทำมาในเรื่องของงานประจำบ้างอาชีพเสริมทุกอย่างมันไม่สามารถแก้หนี้ได้แต่มันให้ได้ก็คือ เป็นหนี้มากขึ้นเพิ่มมากขึ้น
ยิ่งทำงานประจำยิ่งมีหนี้เพิ่มขึ้น
ใช่
แทนที่ทำงานประจำหนี้เราจะลดลง
นั่น ใช่
ทำไมมัน
กลับเพิ่มขึ้นนั่นแหละ
<laughs> อยากเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเพิ่มขึ้นเยอะๆแล้วทีนี้พอพี่ตัดสินใจเข้ามาทำแล้วใช่ไหมคะพี่สมัครผ่านเป็นแบบตัวแทนแถวบ้านหรือว่าอ่ารู้จักแบบทางไหนคะมีคนอยู่ที่บ้านทำไหมทำก่อนมาหน้านี้มีไหมคะ
ใช่ อ๋อ ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ใช่
พี่คนแรกเลย
คนแรกเลยของจังหวัดน่าจะเป็นคนแรกของจังหวัดตรัง
โอ
นั่นแหละแล้วอีกอย่างผู้ที่แนะนำก็ไม่ได้รู้จักเข้ามาก็ตอนตอนแรกตอนเริ่มต้นนะบอกได้เลยว่ากลัวเหมือนกันกลัวโดนหลอกเพราะว่าคนข้างบ้านอาจจะผู้ที่รู้ว่าเราทำในเรื่องของอินดีมสมัครอ่า
้ อืม
ผ่านในเรื่องของออนไลน์เออทำทำไมเดี๋ยวระวังโดนหลอกเนาะแต่ด้วยมีความคิดที่ว่าถ้าจะหลอกได้มันก็หลอกแค่เงิน สองพันเจ็ดร้อย เพราะว่าเราแค่คิดว่า สองพันเจ็ดร้อย ถ้ามันขาดทุนพ่อแม่ไม่ต้องขึ้นศาลที่ดินที่บ้านอาจจะไม่ต้องจำนอง
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะเงิน สองพันเจ็ดร้อย เราหาจาก อาร์ โอ ที บ้างจากทิปบ้างที่ทำมาน่ะก็สามารถเก็บสะสมขึ้นมาแล้วตัดสินใจสมัครเข้ามา
โอเคค่ะแล้วพอเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างคะเข้ามาอ่าทำอินดีมแล้วเป็นยังไงบ้างตอนแรกๆยากไหม
นั่นแหละ ก็ตอน เดือนแรกบอกได้เลยครับมัน ยากไม่ยากตอนนั้นมันอยู่ที่ที่ที่ตัวเราแล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ความคิดของเราเนาะก็เข้ามาเดือนแรกได้สี่ร้อย
อ๋อ โอ้เดือนแรกได้สี่ร้อยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นหกเดือนครับห้าเดือนบอกเลยไม่ได้สักบาทหนึ่ง
แล้ว เป็นเพราะอะไรคะเดือนแรกเรายังได้เงินอยู่เลยนะแต่พอจากห้าเดือนแล้วทำไมถึงไม่ได้คะ
ตรงนี้ก็คือความคิดของเราอีกมันไม่ได้เริ่มจากคนอื่นแต่เริ่มจากตัวเราก็คือหนึ่งไม่เข้าระบบของบริษัท เพราะว่าแค่ความคิดแค่ว่าเออแค่โพสต์เฟซแค่แชร์อะไรทุกอย่าง
อ๋อ
ถามว่ามีคนทักไหมมีคนสนใจมีคน สนใจเยอะมากแต่ในเมื่อเราไม่รู้ว่าข้อมูล ผู้บริหารของบริษัทนี่คือใครบ้างประธานคุณก้องมีโปรไฟล์ของท่านท่านทำอาชีพอะไรมาบ้างเป็นอะไรบ้างก็ไม่ได้รู้แผนการตลาดก็ไม่ได้รู้ว่าเอออินดีมจ่ายยังไงจ่ายแบบไหน
อ๋อแสดงว่าเข้ามานี่คืออ่าคิดว่า
เนี่ย
รู้อยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องฟัง
ใช่ เออ
รู้อยู่แบบรู้อยู่แล้วไม่ต้องการฟังคนบอกบอกแนะนำหรือไม่ต้องศึกษาเพิ่มเติม
รู้อยู่แล้วว่า ใช่เออ ใช่ นั่นแหละ
ก็เลยแบบว่าห้าเดือนแรกไม่เกิดรายได้เลย <laughs> แล้วหลังจากนั้นทำยังไงคะอ่ะไม่เกิดรายได้ห้าเดือนแรกพี่ไม่คิดว่าไม่ทำแล้วไม่ได้เงินจริงหยุดดีกว่าอะไรแบบนี้มีไหมคะ
ไม่เกิดเลย มีครับ
อ้าวแล้วยังไงต่อ
แล้วที่อยากหยุดที่ที่สุดก็คือถามว่าอยากหยุดไหมเพราะว่าตอนที่เข้ามาทำอ่ะเอาตรงนี้ไปปรึกษาแฟนแฟนก็ไม่เห็นด้วยก็คือขอแค่ถามมาว่าเอาเงิน
อ๋อ
สองพันเจ็ดร้อย เนี้ยไปซื้อนมลูกดีกว่าไหม
อ๋อแฟนก็ไม่เห็นด้วยกับเรา
ไม่เห็นด้วยใช่
ทะเลาะกันไหม
ก็มีทะเลาะกันด้วย
เออ
นั่นแหละไม่มองหน้ากันเลยอ่ะ
ไม่
<laughs> ใช่
<laughs> ได้ยินว่าไม่มองหน้ากันหลายเดือนใช่ไหมคะมีพายกระซิบบอกว่าอ่าอย่างพี่กัปตันเนี่ยเข้ามาทำใช่ไหมคะแฟนเขาไม่เห็นด้วยมีพายกระซิบบอกรถว่าหลายเดือนเลยไม่คุยกันไม่เห็นด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับประมาณสามเดือนอ่ะ
แต่ทุกวันนี้ได้ยินข่าวมาว่าแฟนก็ทำอินดีมนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าหลังจากที่ผมไม่มีรายได้อยู่ประมาณสี่ห้าเดือนเนาะก็เลยตอนนั้นตอนนั้นก็คือไม่ได้โทษที่ที่คนแนะนำไม่ได้โทษที่บริษัทไม่ได้โทษทีมงานของอ่าทีมงานไม่ได้โทษอะไรทั้งนั้นแต่มองที่ตัวอ่าที่ตัวผมก่อน
อ่า
ว่าวันนี้เราพลาดตรงไหนบ้าง
แล้วก็กลับมาแก้ไขแล้วก็
ใช่กลับมาแก้ไขที่ตัวเรา
ก็ไปทำใช่ไหมคะ
ใช่นั่นแหละ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างจากแก้ไขแล้วทำ
ก็จากเดือนเดือนที่หนึ่งได้สี่ร้อยจากนั้นก็ห้าเดือนไม่ได้แต่พอเดือนที่เจ็ดจากสี่ร้อยมาเพิ่มมาเป็นหมื่นสี่ร้อยบาท
ค่ะ โอ้
นั่นแหละ
ห้าเดือนไม่ได้แต่พอเราพาตัวเองเข้ามาใช่ไหมเปลี่ยนที่ตัวเองมามาศึกษาแล้วก็เดือนที่เจ็ดได้เป็นหมื่นเลย
ใช่ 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 นั่นแหละ ใช่
โอ้
นั่นแหละเพราะว่าผมมองว่า จัดเวลาเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้มันกับผลลัพธ์ที่ได้มามันรู้สึกว่าโคตรคุ้มอ่ะ
คุ้มใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทำมานานแค่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้ตามมาจากก็ สองปีสองปีกับเกือบเกือบเดือนเนี่ยวันที่วันที่เก้าที่จะถึงนี้ก็สองปีกับอีกหนึ่งเดือน
สอง อ๋อวันที่เก้าที่จะถึงก็สองปีหนึ่งเดือนแล้วนะคะสองปีหนึ่งเดือนอยากรู้อะค่ะพี่ว่าได้ผลลัพธ์ที่อินดีมหรือว่าได้เงินนะคะ
ใช่
อยากปลดหนี้อ่ะ ได้มาปลดหนี้หรือยัง
ตอนนี้บอกกันตรงๆนะครับก็คือสิ่งที่ได้มาอาจจะมันมันจะโอเคในเรื่องของรายได้แต่วันนี้สิ่งที่ได้มากกว่าในเรื่องของรายได้ก็คือมิตรภาพจากทีมงานจากคนที่เจอวิกฤตต่างๆเราก็สามารถเอาตรงนี้เอาโอกาสของอินดีมไปไปช่วยไปแนะนำอะไรกับเขาเนี่ย
อืม
แล้วอย่างบอกได้เลยครับวันนี้อินดีมจ่ายจริงจ่ายอะไรทุกอย่างตามที่บริษัทกำหนดตามเงื่อนไขตามแผนรายได้ของการตลาดของบริษัทแล้วผมบอกได้เลยว่าวันนี้ผมทำมาสองปีรับมาประมาณสองล้านบาทครับอาจจะไม่สำเร็จเหมือนกับ พี่ๆท่าน อื่นอีกหลายๆคนที่อาจจะได้เยอะกว่านี้แต่ว่าวันนี้ในฐานะที่คนรากหญ้าคนกรีดยาง ผมว่าแค่สองล้านบาทภายในสองปี สุดยอดมากๆครับและใช่
เยอะอยู่นะคะ
จากคนที่ไม่เคยเอาเงินให้พ่อแม่จากคนที่เคยปัดผ่อนลูกทุกวันลูกอยากทานอะไรก่อนสิ้นเดือนพ่อขอสิ้นเดือนก่อนได้ไหมลูกอ่าพอถึงจริงๆครับด้วยภาระปัญหาที่เรามีอยู่ เราไม่ได้มีโอกาสที่จะเอาคำพูดที่เราสัญญากับลูกทำได้จริงเพราะว่ามันต้องเอาเงินตรงเนี้ยเงินเดือนทุกอย่างที่ได้มาต้องไปจ่ายหนี้นู่นนี่นั่นมาผลสุดท้ายครับพอสำเร็จจากอินดีมได้ได้จากอินดีมหนึ่งจากที่เคยเป็นหนี้กยศอะไรก็หมดไปแล้วก็จากคนที่ไม่เคยมีในเรื่องของรถยนต์ก็สามารถซื้อเป็นเงินสดได้นั่นแหละและอย่างตอนนี้กำลังเอาเงินจากตรงนี้จากอินดีมไปต่อยอดธุรกิจก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของซื้อที่ที่ดินมาซื้อเพื่อในเรื่องของเลือกสวนไรนาเข้ามาเพื่อที่จะต่อในเรื่องของรายได้เพิ่มอีกช่องทางนึง
อืม อ่า
นั่นแหละ
ก็แสดงว่าสองปีถ้าลบออกห้าเดือนใช่ไหม
ใช่
ปีแค่หนึ่งเดือนอ่ะหนึ่งปีกับอีกอ่า
ครับ ประมาณเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ใช่
ได้สองล้านบาท
ใช่นั่นแหละ
แสดงว่า อินดีมนะคะอินดีมเป็นธุรกิจนะที่ทำให้ คนที่ไม่มีหนทางที่จะปลดหนี้นะคะอย่างพี่เขาอยากแก้หนี้ใช่ไหมคะอยากปลดหนี้แต่ก่อนเคย ไปยืมที่หนึ่งไปเอาที่หนึ่งมาปิดที่หนึ่งแต่ตอนนี้นะคะปลดหนี้ที่ต้นเหตุแล้วทำให้ทุกวันนี้นะคะชีวิตการเป็นอยู่ของพี่แล้วก็ครอบครัวนะคะของพี่กัปตันของครอบครัวพี่กัปตันนะคะดีขึ้นนะคะดีขึ้นมากๆเลยจากคนที่มีหนี้ตอนนี้ไม่มีหนี้มีบ้านมีรถซื้อที่ดินแล้วก็ยังได้ช่วยเหลือนะคะคนรอบข้างอีกด้วยนะคะอินดีมเป็นงานที่บอกเลยว่าเข้ามาเพื่ออยากช่วยคนไทยที่ต้องการหารายได้เสริมแล้วก็ปลดหนี้จริงๆนะคะแล้วยังเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคำถามค่ะสงสัยมากๆได้ยินว่าแฟนพี่ก็เข้ามาทำอินดีมด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในตอนแรกใช่ไหม บอกว่าไม่ให้ทำ
แม่ทำ
แล้วตอนนี้ทำยังไงคะถึงได้มาทำอินดีมด้วย
ก็คือตอนเล็กๆนะเขาก็อ่าไม่ได้สนใจแต่ด้วยความที่ว่าก็คือเราเป็นอ่าผู้รับผิดชอบทางบ้านทั้งหมดภาระหนี้สินอะไรทุกอย่างก็สิ่งสำคัญครับถ้าเกิดอ่าทุกคนหรือว่ามีครอบครัวท่านใดที่เป็นไม่เห็นด้วยหรือว่าคนในบ้านไม่เห็นด้วยสิ่งแรกที่เราต้องทำให้เป็นที่สุดก็คือ
อืม
ต้องจัดเวลาทำเต็มที่กับมันเหมือนกับอินดีมเป็นบริษัทหนึ่งของเรา
อ๋อ
นั่นแหละ
ทำเหมือนกับว่าดูแลอินดีมเป็นธุรกิจของเราเลยทำให้มันเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ทำให้เต็มที่ครับนั่นแหละแล้วอ่าพอเราทำเต็มที่ทุกอย่างผมเชื่อครับวันสำเร็จจะมาแล้วเมื่อผมสำเร็จวันนั้นถามว่ามีพ่อมีแม่หลายๆคนไม่เชื่อบอกว่าผมบอกว่าเนี่ยพ่อเดี๋ยวนี้ผมได้แสนกว่านะเนี่ยน้องพี่เดี๋ยวนี้พี่ได้แสนกว่านะ
แล้ว เขาว่าอุ๊ยโกหกหรือเปล่า
ใช่ครับเขาบอกว่ามันมันเป็นไปไม่ได้บริษัทที่ไหนขนาดกูทำจะตายเราทำอีกหลายๆบริษัททำอันหลายๆที่อ่ะไม่ถึงได้ขนาดนั้นเดี๋ยวอินดีมันจ่ายจริงไหม
อ่า อ๋อ
นั่นแหละก็เลยบอกเลยถ้าเกิดอยากรู้ว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวเราไปธนาคารกัน
ไปธนาคารเลยใช่ไหมคะพาไปกดเงิน
ใช่ครับใช่ครับ ปาไปกดเป็นเงินสดมาได้เลย
แล้วทีนี้
ใช่ครับก็ เราก็ภูมิใจนะเห็นว่าคนในบ้านยิ้มได้อะมันมันมันสามารถเอ่อจากสิ่งที่เราทุ่มเทมาตลอดจากเอ่อเราฟันฝ่าจากคนที่เขาเหล่านั้นเราเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้โทษเขานะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ข้อมูลเหมือนเรา
<laughs> เออใช่ อืมใช่เขาอาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลหรือว่าไม่ได้ศึกษามาเหมือนเราอย่างเราเนี่ยกว่าเราจะทำใช่ไหมเราศึกษาเป็นสองเดือนใช่ไหมคะที่บอกไว้ศึกษาสองเดือน
นั่นแหละแต่ใช่ ใช่ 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 นั่นแหละ
กว่าจะตัดสินใจกว่าจะทำแล้วเราก็เข้ามาเราเป็นคนทำแต่เขาอะไม่รู้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อืม
นั่นแหละเราก็ไม่ได้โทษเขานะแต่ว่าจริงๆนะปัจจุบันครับจากอ่าจากคนที่ไม่เห็นด้วยที่บ้านจากคนที่ไม่อะไรทั้งนั้นพอคุยในเรื่องของยินดีทุกคนอาจจะเออมันมาโอ้อวดมันอย่างนู้นอย่างนี้แต่ทุกวันพอในเมื่อเราสำเร็จแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตมากขึ้นเนาะ
อ๋อ
จากคนที่ไม่เห็นด้วยกลับมาตอนนี้ก็อาจจะมีวันนี้ก็มีหนึ่งรายที่มาขอสมัคร
จากคนไม่เห็นด้วยทุกวันนี้ก็คือเข้ามาที่บ้านเลย
ใช่ ใช่
มาสอบถามขอสมัครด้วยนะคะก็นี่แหละค่ะนะคะเป็นชีวิตของพี่ชายท่านหนึ่งนะคะหรือว่าผู้ชายท่านหนึ่งที่เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยเป็นชาวเกษตรกรสวนยางนะคะความรู้ก็ไม่ได้มากความรู้ก็ไม่ได้จบสูงแต่ทุกวันนี้มาเป็นมนุษย์เงินล้านที่อินดีมนะคะเป็นมนุษย์เงินล้านที่อินดีมภายระยะเวลาสองปีพี่เขามีเงินสองล้านปลดหนี้ได้ตอนนี้ครอบครัวชีวิตลูก
นั่นแหละครับ
อ่าภรรยาแล้วก็แม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีความสุขนะอยู่กันแบบมีความสุขตอนนี้คือไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สินถ้าทุกคนเป็นหมดนะคะทุกครอบครัวเป็นหมดเราคิดว่าใช่ไหมคะพี่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สินยิ้มได้
ใช่ ยิ้มได้
ใช่ยิ้มได้จะทำอะไรก็มีความสุขพูดอันไหนก็ไม่เคยผิดหูกันใช่ไหมแต่
ใช่
เขาเรียกว่าแตกต่างเนาะตอนที่มีหนี้พูดดีพูดหวานก็ทะเลาะ
ใช่ พูดดีพูดหวาน เคยเจอนะครับเคยเจอก็คือเหมือนว่าตอนตอนเราไปกู้หนี้เหมือนว่าที่แบงก์อ่ะตอนตอนใหม่ๆเขาก็โอเคนะกับเราเนาะก็คือคุยนู่นคุยนี่ทุกอย่างแต่วันนี้ผมเชื่อทุกคนครับเมื่อเราเป็นปัญหาก็คือหนี้เสียเป็นลูกค้าที่เสียจากการที่บริการอาจจะ
อ่า
คุยด้วยที่ว่าอาจจะใส่แบบว่าเหมือนกับว่าถ้อยคำดูถูกอะไรประมาณนั้นแล้วอีกอย่างนึงตอนนี้ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนอ่ะทำงานประจำอยู่อาจจะเจอตอนนี้อาจจะกำลังเจอกำลังวิตกในเรื่องของวิกฤตโควิด
อ๋อ
สิบเก้า ตรงนี้อยากแนะนำถ้าเกิดผู้สนใจครับวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทำอาชีพประจำอยู่ถ้าเหมือนตอนนี้ถ้าเกิดผมณตอนนั้นผมไม่ไม่มาในเรื่องของอินดีมไม่ไม่เอาอ่านอินดีมมาเป็นตัวสำรองครับผมเชื่อได้เลยณปัจจุบันผมก็คงยังต้องวิ่งหางานอยู่
อืมโอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ฟังนะคะจากผู้สำเร็จนะคะในบริษัทอินดีมไปอีกหนึ่งท่านมนุษย์เงินล้านของเรานะคะเดี๋ยวให้พี่ฝากนะคะฝากถึงทุกคนที่ผ่านมาได้ฟังเนาะว่าถ้าสนใจอยากเข้ามาทำอินดีมหรือว่าสนใจโอกาสมาถึงแล้วแต่เขายังไม่ตัดสินใจฝากหน่อยค่ะเขาจะต้องทำยังไงแล้วก็อ่า สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ไหนบ้างนะคะก็ฝากรบกวนพี่ฝากหน่อยค่ะ
ก็ครับวันนี้ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนกำลังเจอปัญหาวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานประจำไม่ว่าสถานที่หรือว่าเศรษฐกรทุกอย่างเนาะวันนี้การจะทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งอ่ะมันเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้เมื่อก่อนอาจจะทุกคนเชื่ออยู่ว่าการการที่จะมีรายได้ที่จะคอยให้ให้ตัวเองมีความเป็นอยู่ดีขึ้นก็คือในเรื่องของการประหยัดทุกคนจะคิดในเรื่องของการประหยัดก่อน
ใช
นั่นแหละเป็นจุดแรกแต่วันนี้ในยุคปัจจุบันครับเมื่อก่อนอ่ะโอเคประหยัดนะดีแต่เดี๋ยวนี้การหาอะไรทำเพิ่มมาผมว่ามันคือโอกาสที่ดีดีที่สุดครับว่าวันนี้เหมือนผมนะทำงานประจำตอนแรกๆเราก็ทำในเรื่องของอินดีมเสริมเข้าไปแต่วันหนึ่งเมื่อเจอวิกฤตของงานประจำวันนี้ผมก็เจอในเรื่องของวิกฤต
่
โควิดเหมือนกันเพราะว่าทางที่ ที่ทำงานอ่ะขอไล่ออกตอนที่ยังโควิดยังไม่เข้าเมืองไทยครับนั่นแหละแต่ถ้าวันนี้ ผมไม่สำรองอาชีพเสริมหรือว่าทำอินดีมนะถามว่าวันนี้ผมยังคงต้องวิ่งหางาน แต่เมื่อ ตรงนี้เมื่อเจอวิกฤตตรงนี้ถามว่า บางท่านอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็นโชคร้ายแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มองว่าการโดนไล่ออกเป็นเรื่องโชคร้ายสำหรับผมผมมองว่ามันคือโชคดีครับผมจะได้ทำงานอินดีมถ้าเกิดวันนี้ผมไม่ได้ไม่โดนไล่ออกจากงานประจำผมว่าผมก็เชื่อว่าวันนี้ผมคงจะไม่มีเวลาที่จะมา ลุยงานอินดีมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือเป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งที่สามารถ พูดง่ายๆก็คือ ไล่ให้ผมไปสำเร็จในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ที่ชื่อว่าอินดีมกรุ๊ปได้สำเร็จได้นะปัจจุบันนะครับเพราะว่าวันนี้ทุกคนลองลองดูให้ลองคิดให้ดูคิดให้ดีนะครับวันนี้ อินดีมอย่าไปมองถึงคนอื่นครับ ให้มองที่ตัวเราก่อน
มองที่ตัวเรา
เออวันนี้ปัญหาที่บ้านเราเจออะไรบ้างนู่นนี่นั่นให้มองที่ตัวเราวันนี้ถ้าเกิดอินดีมมันสำเร็จอย่างที่ผมสำเร็จได้คุณเข้ามาทำได้เลยแล้วทุกอย่างสามารถขอข้อมูลจากคนที่แชร์คลิปวิดีโอต่างๆแต่ขออีกนิดนึงครับว่าวันนี้อินดีม ให้คุณไปขอข้อมูลจากคนที่เขาทำครับอย่าไปขอคนข้ออย่าไปขอข้อมูลคนที่เขาไม่รู้จักอินดีมเพราะคุณจะได้ในเรื่องของข้อมูลที่ผิดๆนั่นแหละแต่ถ้าไปขอข้อมูลจากคนที่เขาทำอินดีมเข้าระบบทุกอย่างคุณจะได้ข้อมูลที่
อ๋อ
ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้มากขึ้นครับ
อ๋อ โอเคค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักพี่กัปตันไปแล้วนะคะ เป็นนักธุรกิจอินดีมนะคะ ก็อยู่กันมานานมากแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม
ที่ได้ออกมานะคะ มาเล่านะคะ มาแชร์สิ่งดีๆ เรื่องดีๆเนาะเกี่ยวกับงานออนไลน์ที่พี่เขาอ่ะได้มาทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้นะคะรถก็จะไปแล้วนะคะ ก็อยากบอกทุกคนนะคะ ถ้าใครสนใจ ศึกษางานออนไลน์นะคะ สามารถนะคะ สอบถามมาที่พี่กัปตันได้นะคะ หรือจากทีมงานของเราเนาะจากทีมงานของเราก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันวันหลังนะคะ คลิปหน้ารอติดตามรอดูกันนะคะว่าคนต่อไปท่านต่อไปนะคะ ที่เราจะสัมภาษณ์เป็นใครนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ